ค่ะ My Life in Thailand พี่น้องก่อนสิย่างไปเบิ่งอันต้นไอ ไฮอ้อยนะคะพอดีสวนเมตุกมันมันไฮเมตุกมันติดอันก่อไผ่ผมพี่น้องนะคะ ที่ตรงนี้ล่ะพี่น้องเขาบ่ทันได้ขายให้เพราะว่ามันทีประมาณ บ่ถึงงานดอกพี่น้อง มันอยู่ด้านในสุดที่ตาบอดเลยค่ะถ้าขายให้มันก็ขายได้แต่ว่าเพิ่นว่าให้เป็นที่ อันใส่สอยส่วนร่วมของเฮาน้ำกัน คือหาหน่อไม้กินได้น้ำกันใส่ไม้ไผ่น้ำกัน แม่ตุ๊กก็เลยโอเคบ่เป็นหยังไงฮะบ่ต้องเอาก็ได้เฮาก็ใส่ประโยชน์น้ำกันเดี๋ยวหันหันกล้องให้เบิ่งนะคะที่ตรงนี้เป็นไม้ไผ่เด้อพี่น้องแม่ตุ๊กเวลามาหาหน่อไม้เด้อค่ะก็สิมาหานี่แหละค่ะมื้อนี้ก็เลยย่างมาเบิ่งพร้อมค่ะพี่น้องค่ะนะคะมาเบิ่งว่าอันมันมีหน่อมันมีแหนงหรอไปนะคะบ่ทันมีค่ะพี่น้องค่ะนะคะเท่าที่เห็นนะคะ อืมฝนมันตกหน่อยอยู่ค่ะเพิ่งมาตกเมื่อวานนี่แห้งๆนานๆอยู่ดอกมันก็สิซุ่มอยู่ดอก ถ้ามันใส่เวลาในการแตกนอแตกหยังก็โอ้ยเกือบเป็นครึ่งเดือนพุ่นนะ มึงบอกพี่น้อง พอดีแม่ตุกอันยางมาเบิงนี่ก็เพราะว่าแม่ตุกซื้อเห็ดมาเด้อค่ะซื้อเห็ดมาติดอัน ตู้เย็นไว้สันดอกว่า นะคะมาเบิงแหนงใหม่แหนงนอใหม่จักหน่อยเพื่อไปแกงใส่ใส่น้ำกันเด้อค่ะบ่มีค่ะต้องไปซื้อหน่อใหม่เองมาแกงใส่ล่ะค่ะ นะคะ เอาบัดนี้เฮามาเบิง ที่ไฮ่ของแม่ตุกที่ปลูกอ้อยเด้อค่ะ อันนี้ ปลูกอ้อยประมาณสิบไร่เด้อพี่น้อง สิบไร่อยู่นี่ อันมีตรงนี้น้อยเดียวนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะตรงนี้น้อยเดียวที่ว่าบ่ขึ้นนี่ประมาณ บ่หลายดอกค่ะนะคะน้อยเดียวนิดเดียวนะคะไม่มีนะคะ นอกเมื่อนั้นก็ขึ้นแถวดีค่ะนู่นนะ นอกเมื่อนั้นขึ้นแถวดีเด้อค่ะพี่น้องนะคะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวแม่ตุ๊กก็มาสามค่ะก็ต้องเอาเสียมมามาแซะไอ้ตรงที่ว่า นอยใหญ่แถวพุ่นลากออกมาตรงนี้มาขุดไว้ตรงนี้จาก สองสองเนาะค่ะตรงใดห่างๆอย่างนี้ก็มาซึมไว้นะคะ นี่แหละค่ะช่วงนี้ก็ต้องมาเฮ็ดละค่ะนะคะนี่ตรงไหนที่ว่างๆนี่นะคะ นี่แหละค่ะชีวิตถ้าเมียฝรั่งที่กลับมาอยู่เมืองไทยเนาะค่ะ กับบ่พ้นส่วนมากกับบ่พ้นเกี่ยวกับการเกษตรถ้าอายุยังหน่อยเด้อพี่น้องสำหรับเมียฝรั่งที่ว่าสามีเกษียณแล้วเพิ่นเกษียณนำเนี่ย เพิ่นก็สิสบาย เพราะว่ามันมีเงินเกษียณทั้งสองฝ่ายถ้าอยู่น้ำกันนานแต่งงานนานแล้วเนาะ ก็สิได้กินเงินเกษียณกันละบ่ต้องมาทุกข์มายากบ่ต้องเอาเงินมาลงทุน การลงทุนของแม่ตุ๊กนี่ก็หวังค่ะก็คือว่า คนอื่นตอนแรกคิดว่าคนอื่นเขาอยู่ได้เหตุการณ์เกษตรนี่เขาก็อยู่ได้เขาก็อันนี้ได้ นะคะเขาก็เลยคิดว่าเขาต้องได้กำไรนะคะได้นะมันได้ค่ะแต่ว่าพื้นที่นี่ มันขึ้นอยู่กับปัจจัยหนึ่งเงินสองพื้นที่สาม แรงงานนะคะ อืม มีน้ำมีอย่างมีดินกับไปได้ละค่ะแล้วก็มีเงินเนาะค่ะ การเฮ็ดเกษตรนี่บ่มีเงินยากเด้อพี่น้องเพราะว่าการลงทุนพร้อมมันก็ต้อง นะคะมันก็ต้องใช้เงินนะคะบ่มีรถไถนาก็ต้องไปเช่าไปหยังเขานะคะ อืม เสี่ยวจอบมาขุดคือเอาควายมาขับขี่คือ ร้อยปีที่แล้วบ่นะคะ บ่มีควายให้ข่อยแล้วพี่น้องนะคะ อืม พี่น้องขานี่ค่ะ อ้อยเด้อค่ะมันกำลังสิ ตั้งโตเด้อค่ะบางบางที่ที่มันขึ้นช้ากว่าเขาอันนี้ ช้ามากเลยนะคะช้า นี่แต่ว่าขึ้นขึ้นทุกต้นค่ะนะคะ มันจะมีเป็นบางบางที่ที่ว่าขึ้นบ่ดี นะคะบางที่ก็ขึ้นแต่ว่าบ่พุงนอบ่ท่านพุงเด้อค่ะอันนี้ก็ต้องรอหน้าฝนไปอีกหน่อยเดี๋ยวแม่ตุ๊กให้ฝนลงหลายๆแม่ตุ๊กสิเอาปุ๋ยมาหว่านแถวนี้เด้อค่ะให้มันได้กินให้มันได้พุงไปท่านเขาเนาะค่ะ นะคะสำหรับตรงไหนที่ว่ามันขึ้นดี พุ่งดีก็ประมาณนี้ค่ะขึ้นสูงไปเร็วนะคะ อืม หญ้าก็เริ่มขึ้นแล้วเครือผักบุ้งค่ะพี่น้องนะคะ นี่ ผักบุ้ง นะ นี่ มันก็มีเป็นบางที่ที่ว่ามันนี่บ่ขึ้นแม่ตุ๊กก็ต้องมาสามเลาะสามเบิ่งเด้อพี่น้องเพราะว่าเพื่อเพื่ออย่างตีเพื่อเฮาเก็บต่อสอง ต่อสามเนาะมันสิได้บ่ว่างเนาะค่ะพี่น้องนะคะ ขึ้นดีอยู่ค่ะแถวนี้ฝั่งนี้มาเนาะพี่น้อง นี่ตั้งแต่นี้ลงไปนะคะตั้งแต่นี้ลงไป นะคะขึ้นดีอยู่ นี่ค่ะ กลับมามันก็ต้องสู้กันทุกคนละพี่น้องท่านใดกลับมานั่นแต่ถ้ายังบ่ทันเกษียณจะฝ่ากลับมาดีที่สุดเด้อพี่น้องเด้อแม่ตุ๊กขอบอก มันทุกข์มันยากมันหอนแห้งนะคะขนาดนี้สิบเอ็ดนาฬิกาแม่ตุ๊กออกมานี่ เมื่อเจ้าขาธรรมดานี่ เขาเข้าบ้านกันแล้วค่ะ เมื่อเจ้าเคยเห็นบ่เวลาอยู่บ้านนอกเข้าอะค่ะ เขาสินั่ง ล้อมวงกันอยู่ซื่อๆบ่ไปใส่ นะคะ อันนั้นคือไปใส่บ่ได้ค่ะหน้าแล้งมา มันฮ้อน มันเฮ็ดหยังกับบ่ขึ้นสมัยนี้แล้วค่ะ ขนาดข่อยปลูกหมักฟักไว้นะคะ เออพี่น้องเหี่ยวยอดกุดไปเบิดค่ะแดดมันแห้งบ่คือสมัยก่อนเด้อ บ่ได้กินดอกถ้าบ่ได้ฉีดยาฉีดปุ๋ยนั่น พูดล่ะพี่น้อง ถือว่ามันดีอยู่ค่ะนะคะ แถวนี้ลงไปเนาะแถวนี้นะคะ นี่ กำลังงามค่ะพี่น้องกำลังสีขึ้น ขึ้นขึ้นป่องเนาะค่ะขึ้นล่ำเนาะค่ะ นู่นเห็นปะคะ เฮ็ดหยังบ่ลงทุนบ่มีเฮ็ดหยังบ่ใส่ปุ๋ยบ่ได้บ่ได้ผลด้วยซ้ำ นี่ นะคะ ถือว่าโอเคอยู่เด้อค่ะพี่น้องนะคะ สูงอยู่ นะคะเดี๋ยวไปเบิ่งด้านข้างกันว่าของเขาเป็นจังไดสูงพอกันหรือยังนะคะ ไปมันก็ส่งสีคล้ายๆกันนะคะพี่น้องเพราะมันที่ติดเดียวกันแม่แต่ว่าแต่ว่าอ้อยพันธุ์ของแม่ตุ๊กมันสี สดกว่านะคะสดกว่าแล้วก็ปลูก ไว้ก่อนประมาณสี่มือไป นะคะแต่พันธุ์ของเขาเขามาเองแล้วเขามาทิ้งไว้นาน พันธุ์มันตากแดดนานนะคะพี่น้องมันบ่สดเห็นไหม นะเบาตรงๆเลยแล้วมันก็บ่ค่อยขึ้นดีปานใดเนาะค่ะอ้อยมันตามันบ่สดเนาะ นะคะ มื้อนี้ก็พาเลาะเบิ่งทีกับของละพี่น้อง นี่ก็คือความหวัง เงินหมุน ของแม่ตุ๊กละค่ะ ถ้าผัวบ่กลับปีนี้ สิกลับปีใดบุ ข้อยก็รุ่นให้มันได้กลับไปไว้เลยพี่น้องข่อยบ่อยากอยู่แล้วบ่แม่นว่าข่อยขี้คร้านเนี่ยบ่ข่อยมองเห็นว่าเฮ็ดหยังไปมันบ่ได้ เฮ็ดหยังไปมันมีแต่จมกับจม มันบ่ได้ กินอยู่ก็บ่คือเขา มื้อนี้ก็สิชวนไปอีกแล้ว นั่น ให้ข่อยอยู่บ้านกินข้าวกับแจ่วซื่อๆก็ได้ดอกพี่น้อง อันนั้นบ่พาออกจากบ้านอาทิตย์หนึ่งเบิ่งเด้อน่ะ นะคะ เฮ้ยคนไทยนี่เฮ็ดงานซอยกันงอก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  เจ้าของมาให้แต่เมียเฮ็ดนั่น ข่อยนั่นเบิ่งมือข่อยได้พี่น้อง นะคะ มือข่อยนั่นด้านเบิดแล้วพี่น้อง แล้วก็นี่ค่ะ ถางหญ้าได้พี่น้องเจ็บไปเบิดเลยค่ะมือข่อย ขี้ไล่คักเนาะเมื่อมือเมียฝรั่งเนาะ ความจนมันน่ากลัว มันก็เป็นอย่างที่ว่าล่ะค่ะบ่มีเงินเฮ็ดหยังก็บ่ได้กินหยังก็บ่ได้ ขนาดทุเรียน ข่อยยังบ่ทันได้กินจัก ขีดเลยข่อยให้ลูกกับผัวข่อยได้กินข่อยก็มีความสุขเลยเด้พี่น้องแท้ๆไปย่างตลาดนี่ โลละร้อยเก้าเก้าเนาะ อุตส่าห์ใจซื้อให้ซะสองร้อยกว่าบาท ให้เขานั่งกินกันสองพ่อลูกเนาะ ข่อยบอกข่อยบ่หิวดอก ที่จริงข่อยก็อยากกินจะค่ำได้น้องๆ แต่ข่อยกินบ่ได้ ว่าไปแต่น่าสงสารนะพี่น้องเนาะที่โจรซาดเจ้าของพร้อม คิดกลับมานะ ที่มีเงินกูสิกินอย่างบ่อดบ่อยาก กูจะใส่แบบสบาย กูจะเฮ็ดเกษตรแบบมีความสุข มันบ่มีความสุขแล้วเงินมันเบิดมาที่นี่มันก็ มีปัญหากันมาเลยกดดัน แม่ตุ๊กมาเลยค่ะ กดดันเรื่องเงินว่าเฮาหาเงินเข้าบ้านบ่ได้เงินก็สิเบิดพอเอาเงินมาลงทุนเฮ็ดบ้านเฮ็ดหันเฮ็ดนี่ให้ เนาะ บัดทีนี้เฮาก็ต้องรับผิดชอบ เฮาก็เลยมาเฮ็ดเกษตรมาเฮ็ดเกษตรอันลงอ้อยนี่ล่ะ นะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้แม่ตุ๊กเอาเอาเอารถยนต์ไปเข้าไฟแนนซ์มาเฮ็ดข้าวนั่นล่ะค่ะ เอาข้าวไว้เบิด อืม บัดทีนี้มันก็ต้องส่งรถทุกเดือนเนาะ เอาเงินออกมานะคะมาเฮ็ดเกษตรเฮ็ดข้าวอยู่สองปี ขายข้าวบ่ได้คืนเขา จ่ายจงแต่ดอก เฮ็ดหยังมันก็บ่ได้แท้ๆ แม่ตุ๊กสร้างหนี้ หาเงินเข้าบ้านบ่ได้เด้อพี่น้องขายข้าวก็ ขายบ่ได้เลย ถ้าได้ก็คือค่าขนมลูก บ่เคยได้เก็บหรอกค่ะ ไว้สี่เกียนก็ยังเหลือประมาณสามเกียน นั่นไป ก็สิไว้กินแล้วก็ให้หมากินไปนั่นละ ถ้าให้เขาฟรีๆนี่ มีแต่คนแล่นมา พี่น้อง ข่อยนะตอนมาอยู่ใหม่ๆนะเงินมันมี มักเฮ็ดอันบุญด้วยล่ะพี่น้อง แต่บุญบ่เคยกลับมาหาแม่ตุ๊กปานใดดอก คิดเบิ่งแล้ว ตามแถวหมู่บ้านแม่ตุ๊กนี่ ตามวัดตามโรงเรียนนี่ ข่อยสิไปแจกของกินเด้ บ่ว่าสิเป็นขนมของกินอิหยังทำบุญทำทาน ไปมีแต่คนเขามาหาให้ไปทำ ทานลงทานไป มีแต่คนในหมู่บ้านแล่นกันหอบผู้ละสิ้นบ่เอา ถือถุงมาพร้อมถือไปฝากคนอยู่บ้านพร้อมตักไปขนไปโอ้ยว่าสั่น พ่อเฮามา อันขายของถามว่าบุญมันกลับมาหาเอาบ่บ่ค่ะหมู่เจ้าหูบ่คนในหมู่บ้านข่อย บ่ได้สนับสนุนแล้วก็บ่มาหาซื้อของในร้านข่อยเด้ ขนาดข้าวนี่ข่อยขายมานี่เกือบปีพี่น้อง ข่อยขายให้คนในหมู่บ้านข่อยนับกระสอบได้น่าสิเป็นประมาณสามถุงนะ นอกหมู่นั้นกับคนนอกหมู่บ้านเด้อค่ะ การสนับสนุนของคนในหมู่บ้านนี่ หมู่บ้านหมู่เจ้าเป็นคือกันบ่ตุกบ่รู้แต่ในหมู่บ้านของแม่ตุกบ่ดีเอาแท้ๆเลย ถ้าของแจกนี่แล่นใส่แล่นใส่ขนกลับฮอดไปบ้านพุ่นล่ะ แต่ของเขาขายนี่บ่เขาบ่เขาบ่อยากได้แต่ของแจก นะคะ ข่อยก็เลยอุตส่าห์ว่าข่อยสิบ่เฮ็ดทานแล้ว ถ้าข่อยสิไปเฮ็ดทานข่อยเฮ็ดบุญกับแม่ข่อยดีกว่า ข่อยสิคิดว่าข่อยเฮ็ดบุญกับผู้บุปการีของข่อยดีกว่าคนอื่นข่อยบ่หัวใส่ใจซ่าแล้วนะคะ พี่น้องคะเฮาตกทุกข์ได้ยากมากบ่มีไผดอกนอกจากพ่อกับแม่และญาติพี่น้องเฮา บางคนญาติพี่น้องดีก็ดีคือข่อยนี่ล่ะ บางคนญาติพี่น้องบ่ดีก็พึ่งพาบ่ได้เด้พี่น้อง นะคะ เฮ็ดบุญให้เฮ็ดกับไผก็คือกับพ่อแม่นี่ดีที่สุด คนอื่นปล่อยหัวมันเถอะค่ะ นะคะ ยามทุกข์ก็ทุกข์กูยามเจ็บก็เจ็บกู ยามสบายก็สบายกูแต่มันบ่สบายจักเทีย เนาะพี่น้อง คิดไว้เด้ออันนี้เขาเตือนสติเด้อค่ะพี่น้องคะ คบเพื่อนก็คือกันคบได้ค่ะคบกับทุกคนได้นะคะ แต่ว่าความสำคัญของเพื่อน แต่ละคน แยกแยะให้ออก นะคะแล้วก็ให้ค่าเพื่อน บ่ต้องให้คือกัน คบได้กับทุกคน หยิบวางความสำคัญของเพื่อนไว้ ไว้ตรง จุดที่ว่ามัน แตกต่างกันค่ะ เพื่อนเพื่อกินก็มี เพื่อนนำแต่ความเดือดร้อนมาให้ก็มี นะคะเพื่อนที่หวังพึ่งกันได้ก็มี แต่สำหรับการหวังพึ่งก็แม่ตุ๊กบ่ต้องเอาเงินเอาทองมาให้เพราะว่าเพื่อนแต่ละคนมีแต่ปัญหาคือกัน เขาบ่ได้ว่าสู่ฟังแต่แม่ตุ๊กกับลูกเพราะว่าแม่ตุ๊กก็มีปัญหา ปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองนี่ล่ะเฮาบ่ถ้าบ่มีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองพวกเฮาบ่มาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนอกดอกบ่ได้ดิ้นรนมาอยู่เมืองนอกกันดอกแม่นบ่พี่น้อง นะคะเพราะฉะนั้นแล้วการคบเพื่อนแม่ตุ๊กสิบ่เอาปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองแล้วก็ปัญหาครอบครัวไปให้เพื่อนเด็ดขาดเนาะ ถ้าตุ๊กคบเพื่อน ในสวิตเร็วเนาะ แม่ตุ๊กมีเพื่อนหลายคนที่ดีมากเลยนะคะอุ้มชูเพื่อแพร สนุกสนานคุยกันเป็นพี่เป็นน้องกอดหอมกันได้นะคะ โอเคเพื่อนๆคะนี่ก็คือชีวิตแม่ตุ๊กนะคะ My Life in Thailand เนาะ ก็บ่มีหยังหลายอยากบอกว่า ขอให้เพื่อนๆเป็นกำลังแรงใจให้แม่ตุ๊กเด้อแม่ตุ๊กอยากสู้ค่ะ สู้เท่าที่แม่ตุ๊กสู้ไหว จังได๋แล้วก็กลับมาแล้วเนาะ ชีวิตแม่ตุ๊กมัน ไข่คนกำพร้าเนาะพี่น้อง กำพร้าโศกบ่พี่น้องโชคมีผัวต่างประเทศแต่บ่มีโชคเรื่องเงินเรื่องทอง นะคะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องค่ะที่รับชมฝากเป็นกำลังแรงใจแม่ตุ๊กเด้อฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนในการทำวิดีโอของแต่ละวิดีโอแม่ตุ๊กนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ